สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับรายการ Check In by T Broadband ค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะน้องโน้ต
วันนี้เรามากันที่นี่เลยค่ะ โรงเรียนโยธินบูรณะค่ะ
ค่ะ แล้วเราจะมีอะไรดีๆ มาให้ฝากเพื่อนๆค่ะวันนี้
ใช่ค่ะ วันนี้มีกิจกรรมดีๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ากิจกรรมเป็นอะไร เราตามเข้าไปดูกันข้างในเลยดีกว่า
ค่ะ ตามไปเลยค่ะ
ไม่เคยคิดเลย
สวัสดีค่ะน้องค่ะ
ก็รู้สึกดีนะคะ ขอบคุณแกมมี่แล้วก็ทีมแบบแบนมากๆเลยที่แบบว่ามีกิจกรรมอย่างนี้นะคะ น่าสนใจมากคือแบบเอาดารามาด้วยวงอะไรนะ
ชิมมาเลย
แล้วก็ชอบชอบมากนี่ฟังเพลงเขาพี่เขาทุกเพลงเลย
ใช่ค่ะ
ชอบมาก
ก็ขอบคุณนะคะที่มามอบความสุขให้ชาวโรงเรียนโยธินบูรณะนะคะ แล้วก็ขอให้มาจัดอย่างนี้ทุกปีเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณค่ะ ตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวเตรียมตัวไปดูค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
กิจกรรมดีๆของเรานะคะ วันนี้นะคะอยู่ในภายใต้ชื่อว่า Instagram Hashtag สาม บี บี Fanpage กิจกรรมนี้นะคะก็คือให้เพื่อนๆอ่ะ follow ไปที่ สาม บี บี Fanpage เลย พอ follow เสร็จแล้วนะคะ เจอบูธทีบอร์ดแบนที่ไหนให้ไปถ่ายรูปคู่กับบูธทีบอร์ดแบนนะคะ กิจกรรมของเราง่ายมากนะคะ แค่เพื่อนๆน้องๆทุกคนอย่างเงี้ยมีนี่เลยค่ะ โปรแกรมของ Instagram ในโทรศัพท์มือถือ ทำการ follow ไปที่ สาม บี บี Fanpage ก่อนนะ ต้อง follow ก่อนนะคะพอ follow เสร็จแล้ว จากนั้น hashtag ไฟไปที่ สาม บี บี Fanpage นะคะ ใส่อีเมลไปด้วยและเบอร์โทรศัพท์ด้วย แล้วลุ้นรับไปเลยรางวัลของเราก็คือ Samsung Galaxy เอส สาม mini สนใจกันใช่ไหม ยังไงนะเพื่อนก็ลองเล่นดูนะคะ เจอบูธทีบอร์ดแบนที่ไหนไปถ่ายรูปกันเลย และก็แฮชแท็กไฟไปที่ สาม บี บี Fanpage นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องๆกลุ่มนี้กันดูดีกว่าค่ะ ว่าเขามานั่งรออะไรกันค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้เตรียมเชียร์กับวงอะไรกันบ้างคะ
สวิตมุนเหล็กกับโนโมเทียครับ
สองวงเลยครับจริง
ๆสองวงเลยครับผม
เตรียมกระโดด เตรียมกรี๊ดกันอย่างเต็มที่เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับแน่นอนครับมีใจรักในเสียงเพลง โดดเรียนอะไร
เป็นยังไงคะกับหนุ่มๆโยธินบูรณะวันนี้ค่ะ เขาเตรียมพร้อมกับคอนเสิร์ตวันนี้กับโนมาเทียและสวิตมอลเล็กกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับกิจกรรมดีๆวันนี้ค่ะ ที่ทางทีบอร์ดบานเนี่ยนำมามอบให้กับน้องๆที่โรงเรียนโยธินบูรณะค่ะ รู้สึกเป็นไงบ้างคะน้องนุชวันนี้
กิจกรรมวันนี้นะคะ สนุกสนานมากมีบูธต่างๆ มาให้เล่นเกมนะคะ และบูธที่บอร์ดแบนของเราก็มีน้องๆเนี่ยมาร่วมเล่นเกมเยอะมากค่ะ รวมไปถึงคอนเสิร์ตในวันนี้มันมากจริงๆค่ะ
ใช่สวิตมอลเล็กกับโนมอเทียเนาะเป็นศิลปินวงร็อกชื่อดังของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ค่ะ
ต้องค่ะค่ะกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ จะมีให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันอีก โรงเรียนต่อไปเป็นโรงเรียนอะไรนะคะ เราต้องมาติดตาม ดูนะคะกับกิจกรรม GMM Music Parade School Tour ค่ะ แล้วพบกันโรงเรียนหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ
ค่ะ เจอกันในครั้งหน้านะคะกับ Check In by T Broadband ค่ะ บ๊ายบาย
ที่ได้พบมาให้ฉันจูบเธออีกสักทีคืนนี้คงนอนหลับฝันดี